เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไม Pride Month เนี่ยเขาถึงจะต้องมีสีหลากสีด้วย เดี๋ยววันนี้เนยจะมาไขคำตอบนะคะไอ้เจ้าตัวสีหลากสีเนี่ยนะคะ มันก็มีความหมายถึงการหลากหลายทางเพศ แล้วก็ความเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ เราจะสังเกตว่า Pride Month นะคะ เป็นเดือนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ ก็คือความหลากหลายทางเพศนั่นเอง อย่าง L นะคะ ก็มาจาก เลสเบี้ยน ก็คือหญิงรักหญิงค่ะ ตัว G นะคะ ก็มาจาก gay ก็คือชายรักชายค่ะ ตัว B ก็คือ bisexual นะคะ หมายถึงรักได้ทั้งสองเพศค่ะ ตัว T ก็คือ transgender นะคะ ก็คือคนที่เปลี่ยนแปลงเพศแล้วนะคะ แล้วก็ตัว Q เนี่ยก็คือ queer ค่ะ ก็คือการไม่จำกัดเพศ แล้วก็ไม่จำกัดในเรื่องความรักค่ะ สำหรับมุมมอง สำหรับมุมมองของเนยนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ ไม่ว่าเราจะเพศใดผิวสีไหน หรือว่าเราจะเป็นใครค่ะ ถ้าเรารัก เรารักในการเป็นของเรา เรารักตัวตนของเรานะคะ เราก็จะสามารถส่งต่อแล้วก็ส่งมอบความรักให้กับผู้อื่นได้ ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะ เขาจะเป็นเพศไหนนั่นเองเนาะ ส่วนสัญลักษณ์สีรุ้งแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยเนยไปถ่ายมาที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ เขาออกแบบโดยนักเคลื่อนไหวทางสังคม ชื่อว่ากิลเบิร์ตเบเกอร์นะคะ ความหมายต่างๆเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้าง อย่างสีแรกนะคะ สีแดงหมายถึงชีวิตค่ะ สีส้มหมายถึงการเยียวยาค่ะ สีเหลืองหมายถึง sun หรือว่าพระอาทิตย์ค่ะ สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าครามนะคะ เป็นศิลปะของการผสมผสานของความกลมกลืนค่ะ ส่วนสีม่วงเนี่ยก็คือเป็นสีแห่งจิตวิญญาณของ แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นเอง และจุดกำเนิดของเดือนที่เป็น Pride Month เนี่ยนะคะ มันก็มาจาก เอ่อ นานมากแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ย เอ่อ คนที่เป็นเพศ เพศที่สามนะคะ เป็น เป็นเพศที่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมค่ะ ก็เลยทำให้ถูก treat หรือว่าถูกปฏิบัติใน ในแนวทางที่มันดูแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ฉันก็เป็นคน แต่ฉันแค่ชอบผู้ชาย ทำไมเธอต้องมาว่าฉัน อะไรเงี้ย ทำไมอ่ะ ฉันเป็น ฉันก็คือเป็นคนเหมือนเธอแหละ แต่ว่าฉันแค่ชอบผู้หญิง ฉันมีแฟนเป็นทอม ฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมถึงปฏิบัติไม่อย่างเท่าเทียมนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้อเมริกานะคะ ก็ได้มีการประกาศเดือน Pride Month นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมนั่นเองค่ะ และใครที่เป็นแฟนดิสนีย์นะ ก็อาจจะพอรู้นะคะว่าดิสนีย์เนี่ยเขามีตัวแอนิเมชันหรือทำการ์ตูนมาที่มีตัวละครแบบ เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วย ใครอยากรู้บ้างพิมพ์คำว่าอยากรู้มานะคะ สำหรับเนยนะคะ อย่างที่บอกไปเนยมองว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ และจง be proud of who you are ไม่ว่าเราจะเป็นใครจงภูมิใจในการเป็นของเรานะคะ